สวัสดีทุกคนครับก็วันนี้พบกับอยู่ในช่อง Thanaphat เก้าเก้าห้าสี่นั่นเอง วันนี้นะครับแล้วก็จะไปโรงเรียนสิบโมงเช้าครับนั่นก็คือเราอะจะเรียนออนไลน์ก่อนเนาะแล้วพอตอน สิบโมงเนี่ย ก็น่าจะไปโรงเรียนไปรับแบบฝึกหัดเนาะซึ่ง วันนี้เนี่ยเราก็จะมาใส่ชุดพละเนาะซึ่ง เราจะมา เรื่องเล่านั่นก็คือ ใน วันที่แล้วเนี่ยก็คืออาจารย์วิชาสุขศึกษาบอกว่าวันที่ห้ากรกฎาคมให้ไปโรงเรียนเนาะ ไปรับแบบฝึกหัดให้ใส่ชุดพละ นะครับ จะมาเวลาไหนก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ให้กวนอาจารย์ก่อนก็แล้วกันเนาะซึ่งขออนุญาตนะครับไปอาบน้ำก่อนนะครับ โอเคเนาะสิ่งที่เราจะใส่นั่นก็คือชุดพละครับผมนี่ แล้วก็มีเสื้อกล้ามเนาะ ไหนขอดูเสื้อกล้ามก่อน เสื้อกล้ามน่าจะอยู่ไหนนะ โอ้ my god นี่อันนี้ชุดพละ อันนี้เสื้อกล้ามอันนี้กางเกงใน แล้วก็เกมวอร์มหายไปไหนวะ โอ้ my god นั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปหากางเกงวอร์มก่อนนะครับ กางเกงวอร์มแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะ รีบจะหิวมากเลยนะตอนนี้ นี่ดูสิข้าวของเรา นั่นคือเมนูจำอะไรไม่ได้แล้วว่าก็ ขออนุญาตปรับตัวให้ดี ก่อนนี้ก่อนเนาะ พร้อมคู่กับไข่เจียว ขอไปกินข้าวกันนะ อ่าโอเคนะคะแล้วก็ใส่ชุดพละมาแล้วนะครับแล้วก็มาแต่งหน้ากันเลยครับ เราอาจจะ หลั่นล้าหน้าเนาะเราจะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นของ Clear Nose นะครับซึ่ง มันใช้ดีอยู่นะ ดีด้วย เดี๋ยวขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะครับ ครับแล้วในที่สุดนั้นก็คือปากแห้งของเราเนาะซึ่ง หลายคนเนี่ย ไม่ค่อยอมชมพูมากแต่อยากให้มีอมชมพูขึ้นมากเนาะ แล้วก็ ถ้าคนที่มีปากแห้งเนี้ยก็ ใช้ตัวนี้เลยนะคะเป็น เค เอ Lip Care นะครับ เป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวขอเราเนี่ย จะใช้เป็นตัวนี้ เค เอ Magic Lip นะคะ เดี๋ยวก็มาทากันเลยเนาะ แล้วดูสิ ดูนะ คือ ของเราอ่ะจะมีหนวดแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวพร้อมกัน ตัวที่มีคนน่าจะมี ดู นี่ดูสิไม่มีหนวดแล้ว มีหนวด มีหนวดหรือว่ามีเขากันแน่ โอ้โอ้โอเคเนาะ โอเคนะครับนั้น ก็เราไป ไปไหนนะแล้วก็ไปนั่นกันเลยนั่นเหรอ เอาโอเคก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเนาะโดยใช้แค่ ครีมกันแดดนะครับแล้วก็ ปากของเรานั่นเองซึ่งใช้ เค เอ ลิคแล้วก็มี เค เอ เนาะซึ่ง จะใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ โอเคเนาะแล้วก็เราไปลุยกันเลยเย้ จะได้เสร็จแล้วนะคะนี่ก็ได้อันนี้มาแบบฝึกหัดสุขศึกษานะครับเป็นแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ มีหนังสืออันนี้ด้วย นี่ อันนี้ครับเป็นแค่ หนังสือนะครับอันนี้หนังสือนะคะส่วนอันนี้แบบฝึกหัดนะคะนี่ ก็คือ เราอะได้รับหนังสือแล้วก็คืออันนี้เนาะต่อจากนั้นมาก็คือวันที่ห้ากรกฎาคมก็คือเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนาะ นี่เราก็ได้นี้ อันนี้ราคาแปดสิบบาทนะครับ ใช่ไหม อันนี้ก็แปดสิบบาทเนาะแต่แท้จริงแล้วเขาก็มีเขียนว่าหนึ่งร้อยสี่บาท ซึ่งเป็นเป็นราคาจำนำนะที่โรงเรียนเรา เอาละครับต้องขออนุญาตถอนได้ก่อนนะครับคือจำเป็นจริงๆนะครับอันนี้ก็ ขออภัยไม่สะดวกในการ เสียงพัดลมดังขึ้นมานะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ใหม่แล้วนะคะก็คือ Thanaphat เก้าเก้าห้าสี่นั่นเองนะครับก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ใหม่อีกแล้วนะครับก็คือ Thanaphat and Friends นั่นเองในแบบเว็บไซต์ที่เราทำเองนะครับก็อยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ติดต่อสอบถามอะไรก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนะครับอัปโหลด cover เอ็ม วี เลิกกับฉันได้ไหมเนาะจากพี่ขนมจีนนะครับ ก็ cover เอ็ม วี lip sync ของเราก็คือตัวเราเองนะครับก็จะฮาหรือไม่ฮาก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับฮาหรือไม่ฮาดี เอาคลิปไปตามเช่นนั้นก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย